สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมฮอทวารินนะครับจะมาพูดถึงประเด็นที่ร้อนแรงสุดในโลกฟุตบอลในตอนนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็จะเป็นประเด็นที่โรนัลโดนั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งตัวโค้ชทั้งตัวสโมสรในทางเสียเสียหายในวันนี้นะครับมันก็จะมีเหตุมีหลายปัจจัยด้วยกันนะครับทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าทำไมวันนี้คริสเตียโนต้องออกมาพูดต้องออกมาบอกกล่าวอย่างนี้นะครับก็มาดูข้อความก่อนนะครับว่าโรนัลโดเนี่ยพูดอะไรไปบ้างนะครับอันนี้ก็ ขออนุญาตเปิดมือถือดูนะครับโรนัลโดนะครับก็พูดประมาณว่าผมรู้สึกโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหักหลัง มีคนพยายามบีบให้ผมออกไปนะครับไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมแต่เป็นคนอื่นในสโมสรด้วยนะ ฟังแล้วยังไงนะครับ ไม่ใช่แค่ฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับโรนัลโดบอกตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วด้วยตอนผมตัดสินใจย้ายกลับมาที่นี่ผมตามหัวใจของตัวเองมาแต่สโมสรไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนับตั้งแต่เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันตำนานทีมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางมือไป ผมรักแมนยูไนเต็ดรักแฟนบอลเขาอยู่เคียงข้างผมเสมอและเขาควรได้รู้ความจริงผมต้องการให้สโมสรได้รับสิ่งที่ดีสุดสโมสรนี้ต้องเปลี่ยนหลายอย่างเพื่อไปสู่ระดับท็อปหรือไปสู่ระดับที่อยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับเซอร์อเล็กรู้เรื่องนี้ดีทุกคนรู้ดีคนที่มองไม่เห็นคือคนที่ตาบอดเท่านั้นแหละโอ้โหเป็นไงครับทุกคนกับคำพูดกับข้อความนี้ของโรนัลโดนะครับ ร้อนแรงมากนะครับมันจะมีอีกหลากหลายข้อความนะทุกคนอันนี้โรนัลโดกล่าวถึงราล์ฟ รังนิกนะครับก็จะประมาณว่า รังนิกนี่คือคุณคือใครนะครับคุณเข้ามาบริหารมาเป็นโค้ชของแมนยูได้ไงนะครับในเมื่อชื่อเสียงบารมีอะไรคุณไม่มีเลยนะครับอันนี้คือกล่าวถึงราล์ฟ รังนิกอดีตกุนซือของยูไนเต็ด ข้อความแต่ละอันผมไม่เคารพเทนฮากเพราะเขาไม่เคารพผมเลยถ้าคุณไม่เคารพผมผมก็ไม่มีวันเคารพคุณ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามบีบให้ผมไปไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมแต่รวมถึงคนอื่นในสโมสรด้วยผมรู้สึกถูกหักหลังไม่ใช่แค่ฤดูกาลนี้แต่รวมถึงฤดูกาลที่แล้วปีกัสโซเคยบอกว่าต้องทำลายเพื่อสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาถ้าพวกเขาจะเริ่มสร้างก็จะเริ่มจากผมไม่มีปัญหาเลย อันนี้ยังไม่พอนะครับ ตอนที่ผมตัดสินใจย้ายกลับมาแมนยูไนเต็ดผมตามหัวใจมาเซอร์เล็กบอกผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่นายจะย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมบอกกับเขาว่าโอเคครับบอสผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่มีอะไรพัฒนาเลยตั้งแต่เซอร์อเล็กวางมือ แม้แต่ยิมห้องครัวเทคโนโลยีบางอย่างในสโมสรผมเห็นหลายอย่างที่ทำให้ผมแปลกใจจริง ผมหวังว่าจะเห็นอะไรใหม่ๆในสโมสรแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปผมเห็นของบางอย่างที่ผมใช้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ด้วยซ้ำ อันนี้ก็ร้อนแรงนะครับอันนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ว่าโรนัลโดเล่าว่าตอนที่ลูกสาววัยสามเดือนป่วยจนต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเขาแจ้งกับสโมสรว่าจะไม่เข้าร่วมปีซีซั่นเขาต้องการอยู่เคียงข้างครอบครัวแต่ผู้บริหารมีข้อสงสัยในเหตุผลนี้นั่นทำให้โรนัลโดรู้สึกผิดหวังและเจ็บปวดมาก ยังไม่พอโรนัลโดกล่าวว่าวันที่ภรรยาต้องสูญเสียลูกในระหว่างการคลอดซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมที่สะเทือนใจเขาไม่เคยคิดเลยว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลจะร้องเพลง You Are Never Walk Alone ในนาทีที่เจ็ดแถมยังได้รับข้อความแสดงความเสียใจจากราชวงศ์อังกฤษซึ่งทำให้เขาประทับใจมากแต่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขากลับรู้สึกว่าไม่ได้รับความเห็นอกเห็นใจ จากสโมสรเท่าที่ควรเลยนะครับ ทั้งหมดนี้คือข้อความที่โรนัลโดมีการบอกกล่าวผ่านสื่อต่างๆออกมานะครับก็จะเป็นประเด็นที่ว่าร้อนแรงมากๆทุกคน ซึ่ง มันเหมือนกับตอนนี้คือโรนัลโดได้ทำลายฟางเส้นสุดท้าย ระหว่างตัวเขาและยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วทุกคนหลังจากนี้ผมเดาได้เลยว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ โรนัลโดไม่ได้ลงสนามแน่นอนหรือหลังจากนี้เนี่ย อาจจะมีการยกเลิกสัญญาหรืออาจจะดองนานๆเลยครับโรนัลโดต้องรอถึงช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับถึงจะสามารถย้ายทีมได้นะครับอันนี้ก็ จริงๆแล้วผมรู้สึกเห็นใจโรนัลโดนะเพราะว่าคริสเตียโน่เนี่ยจะเป็นคนที่มีความกระหายในชัยชนะ เป็นคนที่มี character แบบว่าฉันจะต้องเป็นที่หนึ่งทุกสิ่งอย่างฉันจะต้องมาก่อนเป็นที่หนึ่งเสมอนะครับอันนี้คือข้อดีของคนที่ มีภาวะความเป็นผู้นำที่ดีจะต้องมีสิ่งเหล่านี้นะครับจริงๆคำว่าที่หนึ่งเนี่ยผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่หากใครมีความคิดแบบนี้ผมมองว่าคนคนนี้สามารถเป็นผู้นำที่ดีได้นะครับ และความคิดนี้สิ่งเหล่านี้มันปลูกฝังใน มันสมองของโรนัลโดมาตั้งแต่ช่วงที่เขาเริ่มเล่นฟุตบอลด้วยซ้ำนะครับและ เขาอยู่กับสิ่งเหล่านี้มาตลอดชีวิตและเมื่อวันหนึ่งอ่ะโรนัลโดต้องกลายเป็นเบอร์สองหรือเป็นตัวสำรองในทีมซึ่งในจุดๆนี้ทำให้อาจจะทำให้เขาไม่พอใจ เพราะว่า ในตอนนี้ต้องบอกตรงว่าฟอร์มของเมสซี่เนี่ยดีมากนะครับในช่วงนี้แล้วก็เมสซี่กับโรนัลโดเนี่ยถือว่าเป็นคู่แข่งที่ขับเคี่ยวกันมานานตั้งแต่ใน ยุค สองพันแปด สองพันเก้า ในช่วงนั้นที่โรนัลโดเมสซี่สลับกันครองความยิ่งใหญ่โลกลูกหนังนะครับทุกคน ก็คือว่าการที่โรนัลโดอยากย้ายทีมตั้งแต่แรกแล้วไม่ได้ย้ายเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะอยากจะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับก็ สถิติในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยโรนัลโดเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยิงได้มากที่สุดในแชมเปี้ยนลีกนะครับก็รองลงมาก็เป็น ลิโอเนลเมสซี่นะครับจากปารีสตอนนี้นะครับก็อาจจะห่วงเรื่องสถิติต่างๆด้วยนะครับก็อาจจะ ทำให้แบบว่าอยากจะย้ายทีมเพื่อที่จะรักษาสถิติหรือทำให้สถิติเนี่ยมันห่างชั้นจากคนที่ตามมานะครับแต่ว่า ต้องบอกว่าในจุดๆนี้มันมีหลายอย่างที่มันระหองระแหงกันนะครับของโรนัลโดและยูไนเต็ดเนี่ยก็คือว่า ผมเข้าใจอารมณ์โรนัลโดนะที่อยาก อยากอ่าโรนัลโดคือเป็นคนที่มีความกระหายคือเขายังไม่หมดไฟอะทุกคนคือ เขาความคิดที่ว่าเขาอยากจะสร้างสถิติของเขาไปเรื่อยนะครับแต่ว่าก็เข้าใจสโมสรในบางอย่างนะครับนี่ก็เข้าใจสโมสรอยู่บ้างนะครับด้วยต้องการที่จะได้นักเตะที่มีความสดความใหม่นะครับ เพราะว่าบนเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นเวทีที่เน้นการปะทะของร่างกาย มากกว่า skill นะครับอันนี้เท่าที่ผมสังเกตดูมาจากหลายที่นะครับจะไม่เหมือนกับลีกอิตาลีนะครับลีกไอ อาเป็นลีกนอกแล้วกันถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเน้นการเข้าปะทะกันเป็นอันดับต้นๆร่างกายต้องมาก่อนแต่ว่าในตอนนี้คือโรนัลโด้เนี่ย ก็เข้าสู่วัยสามสิบเจ็ดละก็อยู่ในช่วงที่ ร่างกายไม่ได้เหมือนตอนหนุ่มอ่ะร่างกายไม่เหมือนตอนหนุ่มแล้วก็คือว่าสโมสรน่ะอยากได้ความสดความใหม่อาจจะมีการ drop โรนัลโด้บ้างสลับกับเอาดาวรุ่งขึ้นมาอะไรประมาณนี้ก็อาจจะทำให้ คริสเตียโนโรนัลโด้ไม่พอใจนะครับแล้วก็คนที่ว่าเขาเครียดมากๆเนี่ยเขาก็จะกดดันต่างๆนานาแล้วก็มันก็จะมีอะไรมากดทับในหัวเขาเลยนะครับและสุดท้ายแล้วหลังจากที่โรนัลโด้เนี่ยมีการกล่าวถึงยูไนเต็ดแบบนี้ในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นฟางเส้นท้ายระหว่างโรนัลโด้และยูไนเต็ดเรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นประการใดก็สามารถคอมเมนต์ได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับว่าอนาคตของโรนัลโด้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่ ถ้าในความคิดของผมนะผมมองว่าโรนัลโด้เนี่ยอาจมีสิทธิ์ที่จะย้ายอาจจะไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อาเป็นลีกสหรัฐเลยก็ได้นะครับเพราะว่าที่นั่นมันก็จะสบาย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 กว่าหรือไม่ก็อาจจะกลับไปที่อาจูเวนตุสก็ได้หรือว่าอาจจะกลับไปที่ซีเรียอาก็ได้นะครับก็มีความเป็นไปได้หลายอย่างนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เห็นมีข่าวนะครับว่าปารีสก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะครับแต่ถ้าไปปารีสนี่ก็ถือว่า จะเป็นทีมในฝันของผมเหมือนกันครับเพราะว่าสมัยผมดูบอลใหม่เนี่ยผมนี่ไอ้ตำแหน่งที่สุดที่สุดฝั่งซ้ายก็จะเป็น อ่าโรนัลโดฝั่งขวาเป็นเมสซี่เนี่ยคือเคยคิดว่าไอ้สองคนนี้แม่งถ้ามันอยู่ทีมเดียวกันนี่คือมันสุดมากนะครับก็ ในใจผมก็อยากให้มันไปปารีสเหมือนกันนะครับเพราะว่าปารีสเนี่ยเป็นสโมสรที่แม่งรวยเหลือเกินนะครับสามารถจ่ายค่าเหนื่อยให้โดได้สบายเลยนะครับโอเคนะครับหากท่านใดชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Hotwarin ด้วยนะครับแล้วมาเจอกันต่อในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม